หมัด
ยาย วู้ฮู้
อืมแต่เราอย่างนี้จะไว้ผลักเฮ้ยผลักไม่โดน โอ้ยเฮ้ย อันนี้คือ skill นะคะ
skill อะไรลูก
อันแรก
อืม
อันที่สอง
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่เกมอะไรครับ
ในเกม The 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 Strongest Battleground ค่ะ
อืมมันเล่นยังไงเนี่ย
เราจะต้องต่อสู้ไงคะ
อืม ไอ้ยะ
มาเลย มาเลยเดี๋ยวลูกบล็อกก่อนเลย หมด อืม
ไอ้ยะ
โอ้โหอันนี้คือ skill นะคะ อันนี้คือ skill ระเบิด โอ้ยโอ้ยโอ้ย ส่วนนี้คือ skill ระเบิดค่ะ มาสิครับ มาสิครับ มาสิครับ
อืม
โอ้ย ใช่ไหม โอ้ยไม่โดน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 เลย
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะเอาไงจะเอาไง
อ่า อ่า
ป๊าป๊าจะเอา skill อะไร เอาไม่โดน โอ้ย
อืม
ทำไมลูกทำไมลูกโอ้สิทำไมลูก จัดการ ปีใช่ไหมผลักเลยไอ้ผลักไม่ได้ถูก
อืม
มือสิ มือสิ โอ๊ย โอ๊ย เก่งรักสิ ไอ
อืม อืม
โอ๊ย ต่อยมันไม่โดนถูก ต่อยมันรัวๆไม่โดน โอ๊ย ไอ้ ผลักไม่โดนโอ้ยไม่โดน
อืมอืมอืม
เอา
อืม
เออเจ็บนะ
โดนระเบิดป๊าป๊า
โอ้
เอ้ย
เอา
อืมเป็นไงล่ะ
ต่อยมันรัวๆ
เออไม่โดนหรอกอ้าโดน
อืม เออได้ไงกันเออได้ไงกันเรา ลูกกับตาเลย
อืม
อืมลูกหลบเก่ง อุ้ย โอ้ย
อืม
อืมทำใหญ่
อืม เอาระเบิดไปกิน เอ้ย สลบได้
รอก่อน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 
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อืม
ลูกบล็อกก่อนนะ
เอาระเบิดไปกิน
โอ้ย
อย่างนี้ต้องรีบจู่โจม อย่างนี้ต้องรีบจู่โจมรีบจู่โจมรีบจู่โจม เพื่อนเพื่อนเรียบร้อย นี่ บางทีต้องทีระวังนะลูกระวังนะลูก
อืมเดาดู
ระวังนะลูกระวังระวังนะลูก นี่
โอ้
มันต้องจุกให้ได้
โอ้ โอ้โอ้โอ้
อืม เรียบร้อย
เป็นเศษเลย เป็นเศษขยะเลย
สวัสดีเพื่อน อืม อืม เพื่อนเจอบทหนมาเลย
อืม โอ้ย
ไม่เป็นไรป๊าหลบลูกป๊าป๊าหลบได้นี่ไง
เอ้ยเอ้ย
วาร์ปได้นี่ไงวาร์ปได้นี่ไง
ว้าวดิ ว้าวนี่
เอ้ย นี่วาร์ป
ว้าว
วาร์ป ดูต้องเจอท่านี้ เอ้ย
ป๊าป๊าคะรอก่อนเดี๋ยวลูกปลุกก่อน
เอ้ย เอ้ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมนี้มันเล่น ลูกก็เพิ่งรู้
เอ้ย อืม
ได้ skill แล้วได้ skill แล้ว มาสิ มาเลย
บางทีระวังนี่นะลูก ระวังนี่นะครับ พี่ก็ดักโดนอะไรเนี่ย มาไหม อ้ากระจุยเลยครับ เรียบร้อย
เกิดหาเหรอ
เกิดใหม่เลยครับ
เดี๋ยวเราพลังไฟก็ได้ ไม่ไม่สิเอาพลังไม้เบสบอล แต่ลินจาเก่งกว่าไม้เบสบอลอีกนะไม่เป็นไรแต่เราเก่งกว่า ดูดิดูคิว เออฮะฮะได้แล้วเหรอ
หลบสิครับจังหวะนี้
เฮ้ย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  เดี๋ยว อืมไม่หยุด ว้ายใจเลย อ่ะ อุ้ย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 โอ้เอาแล้ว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 
อ้า
เบอร์ เบอร์ เอาไม่โดน อะไรมา
ไปครับจังหวะนี้
หนีเหรอ
ไปครับจังหวะนี้
หนีไม่พ้นหรอก
ไปครับจังหวะนี้
เออจะหนีไปไหน
เอาไปกิน
เอาไม่โดน ว้าอืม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 เอา เอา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 
จุ๊บ จุ๊บไปจังหวะนี้
จัดการลูกสี จัดการลูกสี เอา เอา เกิดจะตาหินใส่เรื่องอยู่แล้ว
ว้า
โอ้ อย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหมเอา เอาลูกใหญ่ไปกิน โอ๊ย มันน่าหวาน มาก เอา เอาหลบ เออ
อ่า
อืมอืมอืมเจอดีๆเลยเวลเจอดีๆเลยเวล
อืม
เจอดีๆเลยเวล เจอดีๆเลยเวล เป็นปลาใส่ต้นไม้เลยแล้วกัน ไม่โดน มาสิ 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 อื
นี่หลบนี่เขาเรียกว่าหลบ
ม หลบได้
นี่หลบ
กันเหรอ
อ้า อืม
ตีก้อนหินใส่
เฮ้ย เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเลยน้องดี เดี๋ยวโดนเลยน้องดี
โอ้ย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 
เดี๋ยวโดนเลยน้อง ดี
เอาไปโดด
เอ้า
เออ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  ฆ่าลูกสิ
อืมไปไหนละ
งั้นลูกเป็นดัมมี่แล้วกัน ให้ป๊าป๊าจัดการเลยป๊าป๊าจัดการ ได้ไงขึ้น งั้นป๊าป๊าจัดการลูกเลยแล้วกัน ไอ้คือการฝึกเฉยๆ สิ่งที่ป๊าป๊าต้องการเลย
โดนได้ไงเนี่ย นี่
อะไรอ่ะลูกไม่ได้กดอะไรนะ
อืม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  จบที่แขน
อัก อักเป็นเศษเลย
ว้า
เอาไม่ได้คิวเลย เฮ้ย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  เฮ้ยลูกกดแพรรี่นะ เอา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  เอา เอา เอาเอา เอา เอา มาสิ เฮ้ยเฮ้ย เอ้าลูกกดแพรรี่ทำไมไม่ตีลูก เฮ้ย อ้าว ไม่น่าบอกว่ามันคือ skill เลย
อ้าวไม่ ไม่หลบไม่ทัน
ฮะ ฮะฮะ เฮ้ยไม่โดน เอา เอาทำไมไม่ตีลูก
เยอะ
ลูกกด parry นั้น อันนี้คือ skill ของลูก
ไหนอ้า โหดร้าย
เฮ้ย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 ลูกกด parry แล้วนะลูกกด parry แล้วนะ เอ้า เอ้า
พลังโหดนักเลย
ไอเออเออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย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 
นี่เขามีกัน
ลูกลูกคิดว่าลูกจะกด parry แล้วสิ เอาไม่โดน
เนื้อ
เฮ้ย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 จุกจุก
จุ๊บ ดูต้องโดดนี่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 เลยนี่เลย
เอ้า โอ้โห เฮ้ย แค่นี้ผมว่าก็ฆ่าลูกไม่ได้สิ
อืมมันต้องหลบได้หรอก เย้ เออต้องหลบหลบซ้ายหลบขวา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อย่านะ อย่าเข้ามาใกล้ไปดิครับรอเลยไปอย่าหลบจุ๊บจุ๊บ
เออพลังลูกสีฟ้า เต็มเต็มตาเต็มหน้าลูกเลย โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 
ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอกหลบซ้ายหลบขวา
มันโอ้ย
เอ้ยอย่า อย่านะ อ้าโดนโดนลูกหลง อ้าว เอาโดนแล้วโดนเขาให้
มาสิ
ไเลย ได้เข้ามา
เออ
ไอ้ หลบเหรอ
ได้หลบ หลบหลบหลบจุกจุกจุกไม่ได้จุก
อืม
อืม อืมเออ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 
อืม
อืมเด
เรียบร้อย เฮ้ย
แล้วต้องจัดการดัมมี่ก่อน
เฮ้ย
แล้วต้องจัดการดัมมี่ก่อนแล้วฝึก โอ๊ย อันนี้คือคอมโบของลูก
อืม
เอามาครับ เอ๊ะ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 
อย่านะ
เอ้า
อื
เจ็บ
ม
เจ็บนะเจ็บนะ
กระเด็นสอง
เอ๊ะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
ถอยจังหวะนี้
จังหวะนี้เหรอ แค่นี้ป๊าป๊าก็เอาระเบิดมาหาลูกไม่ได้สิ มาดิ มาดิ โอ้ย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 ไม่น่าพูดเลยไม่น่าพูดเลย ไม่น่าพูดเลย
จะไปไหน
ใหญ่
อ้า โอ้ยหลบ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 
ไอ้ป๊าหลบได้ไง
โดนคู่ไปเลยดีครับโดนคู่ไปเลย
ไอ้
แอ็ก โดนคู่ไปเลยดิกระเด้งคู่ไปเลย
อยากโดนใช่ไหม
อืมโล โล จุ๊บนี่
นินจามันโหดซะเหลือเกิน
นี่จะหลบ
แต่ป๊าป๊าถ้าถ้าป๊าป๊าใช้กอวูอ่ะป๊าป๊าน่าจะโหดกว่านี้ พัง
ล่วงคู่ อันโดนโดนทั้งสองโดนทั้งสอง
เอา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  ลูกได้ ultimate แล้วนะลูกได้ ultimate แล้วนะ
อืม
มาสิ
มาดิผมกำลังจะไปหา เดี๋ยวตอนนี้ป๊าป๊าหลบหลบก่อนนี่หลบหลบด้านข้าง หลบแบบหลบหลบหลบซ้ายแล้วก็วิ่งเข้าหาใส่ ดูโดนแล้ว ตากระจายเลย
ใช่แล้วนะตายด้วยไงล่ะ
ว้า กระจุย
เห็นก็จุยเลย
นี่
คิดว่าบอจิกาตากับลูกใช่ไหม อ้าวเจ็บไหม ถ้าลูกได้ ultimate ปุ๊บลูกก็จะต่อยบ๊าตาย ยัง
อ้าวอันนี้คืออะไรลูก
เอา
ทำไมมันออกมาอย่างเงี้ย
เกม reset
จะมา reset โอเคครับจบไปแล้วครับโอ้โหโทรศัพท์เป็นไรลูก เป็นเล่นต่อไม่ได้เลย
ป๊าป๊ากดอันนี้ไงป๊าป๊ากดต่อสู้นี้ไง
ไหน อ๋อ ว่าไปลงกดอันนั้นโอเคไม่เป็นไร
เดี๋ยวลูกจะโชว์ combo ให้ดู